หนึ่งนะครับเจ้าของร้านของเก่าก็บอกว่าไปเหมาคอมแอร์มานะครับทั้งหมด สี่หมื่น บาท ก็หวังจะเอามาเอากำไรเล็กๆน้อยๆแหละตามประสาคนขายของเก่าคุณเอามาแกะเอาทองแดงเอาไปขาย ทีนี้พอปรากฏแกะเข้าไปข้างในไม่เจอทองแดงครับเจออะไรเรามาติดตามดูนะครับ มีผู้ใช้บัญชี Facebook คนหนึ่งครับโพสต์ข้อความสั้นๆครับบอกว่าเตือนภัยครับพี่น้องนี่สั้นไหมครับโพสต์เท่านี้ครับแล้วก็มีภาพคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเป็นภาพที่เขาถ่ายขณะกำลังแกะคอมแอร์ครับ โดยปกติแล้วแน่นอนครับคุณแกะเข้าไปเนี่ยมันก็ควรจะเจอทองแดงเป็นขดก้อนใหญ่ๆข้างในใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพอผ่าเข้าไปปรากฏว่ามันไม่มีครับคือมันถูกแกะออกไปแล้ว แล้วก็นำเศษแก้วนำเศษอะไรก็ไม่รู้เอามาใส่ไว้แทนครับ แล้วเชื่อมเหล็กปิดให้ดูเหมือนกับว่าเป็นคอมแอร์ปกติปกติเนี่ยครับเนี่ยมันมีรอยตัดไง
อืมค่ะ
มีรอยตัดแล้วก็เชื่อมปิดทับไว้ คุณเพนพิษประดับเพชรครับเจ้าของร้านของเก่าอยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองชลบุรีพาผู้สื่อข่าวไปดูนะครับคอมแอร์คือลูกเนี้ยคือลูกที่เป็นปัญหาแล้วก็พบว่ายังมีเศษกระจกแล้วก็น้ำนะครับใส่เข้าไปจนอัดแน่นอยู่ข้างในคุณเพนพิษบอกว่าก็ไปเหมามานะครับไปเหมาคอมแอร์มาทั้งหมดเนี่ยราคา สี่หมื่น บาทก็หวังจะเอามาแกะเอาลวดทองแดงไปขายแล้วได้กำไรเนี่ยไม่เยอะเลย สองถึงสามร้อย บาทแค่นั้น แต่ปรากฏว่าพอเอามาแกะออกทองแดงไม่มีเลยครับถูกยัดไส้ด้วยเศษกระจกและน้ำอยู่ภายในเต็มไปหมด ก็ด้วยความที่เป็นพ่อค้าก็หวังจะมาเอ่อเอามาเอากำไรเป็นธรรมดานะครับแต่พอมาเจอแบบนี้นอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วแน่นอนครับขาดทุนแน่นอนเพราะว่าถ้าเอาไปขายเนี่ยเท่าที่ลองแกะดูเนี่ยเหล็กเหล็กอะไรก็ตามทีขายได้ประมาณสัก สามพัน บาทนี่แหละแต่ลงทุนไป สี่หมื่น ไง ก็เลยอยากฝากไปถึงพ่อค้าของเก่าก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยควรจะตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะจ่ายเงินเพราะว่าอาจจะโดนเหมือนตนเองแล้วก็อยากฝากไปถึงคนที่ทำแบบนี้ด้วยว่าอย่ามารังแกหรือว่าเอาเปรียบกันเพราะว่าช่วงนี้ครับรู้ๆกันอยู่เงินทองมันหายากกว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยแล้วเจอแบบนี้ทุนก็หายกำไรก็ไม่มีเลิกทำแบบนี้เถอะนะครับเขาบอกว่าคนที่เขารับซื้อด้วยความสุจริตเนี่ยจะได้ไม่เดือดร้อนอีกด้วยนะครับ